สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องพระนะครับ มาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องนี่มาชมมาส่องนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ พิมพ์นะครับ อกล่องหูติ่งนะครับผมนะครับ คือนิยามขององค์นี้ก็คือนะครับผมนะ โคตระดูง่ายนะเพื่อนๆพี่นะครับเนี่ยนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาชมมาส่องกันนะครับว่าดูง่ายยังไงนะเพื่อนๆพี่นะครับเนี่ย ถ้าหลวงปู่นาคถ้าโซนเนี้ยนะครับเนาะถือว่าดูง่ายนะครับเนี่ย เห็นไหมครับจะเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆพี่นะครับเนี่ย จะมีรอยลานรอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ แล้วก็ความเหนอะนะครับเนี่ยเป็นสูตรของวัดระฆังนะเนี่ยนะครับ นี่นะครับ พิมพ์นี้นะครับเนาะสร้างเมื่อปี2495นะเพื่อนๆพี่นะครับ ก็คือพระสมเด็จของหลวงปู่นาคนะครับเนาะนะครับ พระท่านน่าใช้เพราะนะครับท่านได้นำพระสมเด็จที่แตกหักทั้งหมดนะครับเนาะ รวมกับการสร้างผงของท่านนะครับสูตรของวัดระฆังนะครับผมนะ เพราะท่านเป็นเจ้าอาวาสของวัดระฆังนะครับนะต่อๆกันมานะครับ ตามตำรับของสมเด็จโตนะครับนะ ทำให้พระสมเด็จของท่านนะครับโดยเฉพาะในยุคต้นๆนะครับช่วงปี2485ถึง2495นะครับนะ มีเนื้อหามวลสารที่จัดจ้านนะครับ ซึ่งว่าเป็นพระตระกูลพระสมเด็จนะครับที่ มีเนื้อหานะครับของพระสมเด็จวัดระฆังผสมไว้นะครับนะ เกือบมากที่สุดนะครับนะก็คือน่าใช้นะครับเป็นสายวัดระฆังอีกน่าใช้อีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะ แต่นะครับเนาะ เนื่องจากท่านได้สร้างพิมพ์ คือท่านได้สร้างพระนะครับเนาะไว้หลายพิมพ์นะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ ในวงการจึงนิยมเล่นหานะครับแค่บางพิมพ์นะครับผมนะก็คือจะแพงบางพิมพ์นะครับคือบางพิมพ์ยังถูกอยู่นะครับยังหามาใช้ได้อยู่นะครับผมนะครับ พระท่านนะเพื่อนๆพี่นะครับ คือ มันเป็นมานานแล้วนะครับ พระหลวงปู่นาคนะ ท่านดังในต่างประเทศนะครับพวกมาเลสิงคโปร์อะไรเงี้ยนะครับมาเช่าพระสมเด็จ หลวงปู่นาคนะครับวัดระฆังกลับประเทศกันเยอะแยะมากมายมันเป็นมานานแล้วเพื่อนๆพี่นะครับ เพราะพระหลวงปู่นาควัดคือวัดระฆังเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปคือบางพิมพ์ยังไม่แพงนะครับผม นะครับ คน ต่างประเทศนะครับมาเลสิงคโปร์เขาเอาไปใช้แล้วเขาเกิดพุทธคุณเขามาเช่าเขากลับมาเช่าเขาบอกกันกลับมาเช่ามาเช่า คนไทยก็ขายไปนะครับนะ แต่คนไทยนะครับไปใช้ ไปแบบ ไปดูแต่ของสมเด็จโตนะครับเนาะ ผมว่านะครับพูดตรงๆนะครับผมว่า เก๊มากกว่าแท้เก๊เยอะกว่าแท้นะครับก็ไปหลงงมงายกันนะครับเนาะ ไอสิ่งที่นะครับดูง่ายๆจบง่ายๆคนไทยเราไม่ชอบนะครับ ผมว่ามันก็เลย เสียของดีออกต่างประเทศไปนะครับเนาะเขาไล่เก็บมานานแล้วนะครับนะมาเลสิงคโปร์นะครับ ผมว่า เนี่ย ที่ทำให้พระราคา ของหลวงปู่นาคนะครับถึงขึ้นมาก็เพราะส่วนหนึ่งก็คือคนมาเลและสิงคโปร์เนี่ยครับเนาะมันจะมีเซียนพระที่หาให้พวกนี้นะครับ นะครับเป็นรุ่นนิยมหน่อยก็หลักหมื่นนะครับไปส่งให้ พวกคนต่างชาตินะครับนะก็คือคนไทยเราก็ อย่างว่านะอะไรที่มันจบง่ายๆเราคือคนเราไม่ชอบนะครับ ไปชอบห้อยแล้วก็ลุ้นนะครับลุ้นเอานะครับเนาะไอ้ที่ว่านะครับมันแท้ง่ายๆดูง่ายๆอย่างนี้ไม่เอานะครับชอบไปแบบ ใช้เพราะแท้เพราะปากคนอื่นนะครับแท้เพราะอะไรเช่ามาแพงแหละครับแท้เพราะ คนดังบอกว่าแท้นะครับเนาะแต่ไอตัวเราไม่รู้นะครับนะ มันก็ อย่างนั้นมันมีพุทธคุณหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะนะครับ พระอย่างนี้มันจบง่ายๆมันจบได้เพราะอะไรเพื่อนๆพี่นะครับคนเกิดทันคนที่เกิดทันเขายังอยู่นะครับ คือ หลวงปู่นาควัดระฆังท่านเป็นเกจิยุค 2500 ครับนะ คนเกิดทันคนเล่นยุคนั้นเขายังอยู่นะครับมันเลยเป็นพระที่จบได้นะครับนะ แต่พระสมเด็จโตวัดระฆังมันไม่มีใครเกิดทันนะครับเพื่อนๆพี่นะครับก็เล่นกันปากต่อปากนะครับ มันก็เลยเกิดการถกเถียงกันอยู่นะครับผมนะ ก็ที่พูดที่กล่าวไปก็ไม่อยากให้มองข้ามนะครับ พระของดีนะครับพระรุ่น ที่เป็นหน่อเนื้อของวัดระฆังที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับผมนะ ความเก่งท่านนะเพื่อนๆพี่นะครับง่ายๆนะครับหลวงปู่นาคนะครับท่านถูกเชิญนะครับ ไปเสกในงาน ของวัดสุทัศน์นะครับเนาะพวกชินเดอร่าอินโดจีนนะครับ ตอนไทยเกิดสงครามนะครับท่านเก่งขนาดนั้นนะท่านเก่งในตั้งแต่ยุคนั้นนะครับ คือหลวงปู่ทิมวัดช้างให้นะครับถึงกับต้นจากปัตตานีนะครับเนาะนั่งรถไฟมาเช่าพระท่านนะครับ คือขนาดเกจิอาจารย์ที่ของท่านนะครับคือหลวงปู่ท่านนะ เล่นกันหลักแสนหลักล้านนะท่านยังมาขี่รถไฟจากปัตตานีมาเช่าพระสมเด็จของหลวงปู่นาคอ่ะเพื่อนพี่คิดดูนะครับแต่คนยุคหลังกลับไม่เห็นความสำคัญของท่านกันนะครับ เนี่ยผมอยากจะให้คิดตรงจุดนี้นะครับผมนะครับ นี่นะเรามาลงกล้องส่องกันนะครับผมนะ เนี่ย เพื่อนพี่ดูนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยความดูง่ายนะเพื่อนพี่นะครับ เขาลั่นลาลั่นลาอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพื่อนพี่นะครับ แก่เนื้อหาไงครับนะครับแก่เนื้อหาเก่าไงครับนะครับ มันก็เลยไม่เข้ากันนะครับเห็นไหมครับนี่ เม็ดขาวเห็นไหมครับนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับมีส่วนผสมของสมเด็จวัดระฆังแตกหักนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ก้อนๆเลยนะเพื่อนพี่นะ นี่แล้วเพื่อนๆพี่ดูนะครับเนาะอีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เห็นไหมครับความเหนอะนะครับเนาะความเหนอะนะครับเหนอะตามผิว นะครับเดี๋ยวผมอยากให้ดูชัดๆนะครับ เดี๋ยวนะ เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับเนาะเนี่ยตรงนี้นะชัดหน่อยนะชี้หน่อยนะตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับเนาะนะครับ มันเป็นธรรมชาติการสร้างนะตรงนี้นะครับเขาเรียกว่ารอยเหนอะนะครับเนาะ รอยเหนอะเกิดจากอะไรนะครับเนาะเวลาเรากดพิมพ์พระเข้าไปนะครับเนาะเรากดพิมพ์พระเข้าไปนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเนาะพระเนื้อผงพระเนื้อว่านทุกอย่างนะครับ มันต้องมีของเหลวเป็นตัวประสานเพื่อที่จะให้เขายึดติดกันนะครับเนาะกดเข้าไปแล้วพอดึงขึ้นนะครับน้ำมันก็นะครับ น้ำมันก็เห็นไหมครับน้ำมันก็ติดแม่พิมพ์ขึ้นมานะครับเขาเรียกว่ารอยเหนอะนะครับผมนะรอยเหนอะนี่ที่ทำให้ดูง่ายอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะ นี่นะครับเนาะอกร่องหูติ่งนะครับนะครับเนี่ย รอยเหนอะนะครับมันเป็นวิธีการสร้างนะครับผม นี่ดูขอบนะครับเนาะเห็นไหมครับคราบไข่นะครับเม็ดขาวเห็นไหมครับนะนี่ หน่อเนื้อพระสมเด็จที่นะครับนะ ใช้ได้สบายใจนะครับเนาะผมบอกนะครับพระแท้ขอให้แท้นะครับพระเก่าพระใหม่มีพุทธคุณหมดนะครับเนาะ พระเก๊นะครับต่อให้เก่าเป็นพันปีก็ไม่มีพุทธคุณนะเพื่อนไม่มีนะครับเนาะ อยากให้มองกันจุดที่เอาแท้ไปก่อนนะครับผมนะพระแท้ยังไงก็มีพุทธคุณนะครับ นี่ครับผม เนี่ยนะครับเนาะ เนื้อหาอย่างเงี้ยนะครับของหลวงปู่นาคดูง่ายนะเพื่อนไม่มีนะครับ ลานลานมันก็มีแบบลานกับไม่ลานนะครับแต่ลานลานนี้ก็คือจะแก่แบบ แก่เนื้อหานะครับเห็นไหมครับนะผงขาวเห็นไหมครับเนี่ย เม็ดแดงๆนี่ก็ก้านธูปนะครับเนาะ ไม่ใช่ก้านธูปไอ้ผงไอ้เกสรดอกไม้นะครับเนาะที่บูชาพระประธานในวัดนะครับส่วนมากก็เป็นสูตรอ่ะเพื่อนๆนะครับเนาะ ก็เป็นสูตรตามสมเด็จโตนะครับเนาะก็ท่านเป็นศิษย์สมเด็จโตนะครับศิษย์สายสมเด็จโตนะครับเนาะ เจ้าวาดวัดระฆังนะครับ ยุคต่อมานะครับผมนะนี่นะครับเห็นไหมครับเม็ดขาวนะครับเนาะ เนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยดูง่ายนะครับ ค่อยๆดูไปนะเพื่อนๆนะครับเนาะนะครับ ก็อยากจะเตือนสติเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ คือเล่นพระเพื่อนๆพี่นะครับเนาะเล่นพระนะครับเนาะมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบเล่นแต่พระแพงนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ หลักแสนหลักล้านหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับเนาะ มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบเล่นอย่างนั้นอย่างเดียวนะเพื่อนๆพี่นะครับ หลักร้อยหลักพันหลักสิบมันก็เล่นได้เพื่อนๆพี่นะครับนะ เพื่อนๆพี่เชื่อคือเชื่อไหมนะครับนะ คนเขี่ยกองอ่ะคนเขี่ยกองที่ผมรู้จักอ่ะส่งลูกเรียนปริญญาตรีเยอะแยะนะครับ เขี่ยกองนะครับเขาขายเขาซื้อมาหลักสิบหลักร้อยเขาไปขายหลักพันนะครับ เขาขายกำไรวันละพันนะครับเดือนหนึ่ง30 วันเขาได้เดือน30,000นะครับ ผมไม่อยากให้เพื่อนๆพี่ไปบ้าแบบองค์นี้นะ500,000นะองค์นี้ล้านนึงนะองค์นี้10 ล้านนะครับ ใช่ไหมครับ เราอย่าไปหลงแบบว่าไปมองการเล่นอย่างนั้นนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะเราทุนน้อยเราเล่นตามน้อยความพลาดเราน้อยนะครับเนาะ เราไม่ต้องไปเราค่อยๆไต่ระดับนะครับผมนะเราจะไปหลักร้อยได้นะครับเราก็ต้องนับ1 2 3 4 5 7 8 9ถูกไหมครับ10 20นะครับนะ อยู่ๆจะไปโอ้ความรู้ไม่มีหลักร้อยจะไปนั่งเฝ้าเพ้อฝันนะครับ แล้ว เขาบางคนรับซื้อจริงมีผมไม่เถียงแต่บางคนก็นิยายเพื่อนๆพี่นะครับสร้างละครนะครับเพื่อที่ จะอัพราคาของที่ตัวเองอยู่ในมือนะครับเนาะอันนี้นะครับ10 ล้านนะครับ ใช่ไหมครับผมซื้อมา10 ล้านสมมตินะเนี่ยผมซื้อมา10 ล้าน เอ้ยเราก็มาดูสวยนะอย่างนั้น ผมซื้อมา10 ล้านถ้าใครอยากได้มันใครจะกล้าซื้อมา5 ล้านนะมันก็ต้องให้ละพี่11 ล้านพี่12 ล้านนะผมขอใช่ไหมครับ มันเป็นการอัพราคาของในมือตัวเองอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเล่นพระเหมือนกันนะครับนะ เราเล่นถูกนะครับคนเคลียร์กองส่งลูกเรียนปริญญาตรีเยอะแยะเพื่อนๆพี่ๆนะครับนะ เราอย่าไปมองที่ราคานะครับผมนะเหมือนง่ายๆนะครับเหมือนเล่นไก่นะครับผมนะ เล่นไก่เพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ ไก่ชนมันไม่จำเป็นต้องเก่งเป็นเทวดานะครับเพื่อนๆพี่แพ้ดีอะไรไม่ใช่นะครับ เล่นไก่นะครับบางทีไก่โง่ๆเซ่อๆนะครับก็เล่นได้เพื่อนๆพี่นะครับ เราพยายามเลี้ยงให้มันแข็งนะครับผมนะเราเปรียบตีเอา เปรียบตีนะครับเนาะไก่เราโง่แต่ไก่เราโตไก่เราลำโตนะครับเราตีแรงนะครับแต่โง่ๆไก่ แบบลายหัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ลำตีแรงเอาเราก็ไปเปรียบตีเอานะครับเนาะเปรียบตีอะไรยังไงนะครับเราก็หนีไก่พม่าถอยใช่ไหมครับเราก็ตีกับไก่เชิง เราอย่าไปเอาไก่เชิงที่มันคุมบนนะเพื่อนๆพี่นะครับเราเปรียบกับไก่พวกไก่หัวล่างเหมือนกันอะไก่ มุดล็อกมุดมัดนะครับผมนะ ไก่หัวล่างดูยังไงมันก็ดูหัวมันนั่นแหละครับนะถ้าหัวมันตอกๆหน่อยมันก็ลงหัวให้เขาตีเหมือนกันนะครับเราก็ไปวัดแผลตีเอา อย่างนั้นนะเล่นได้เพราะไก่เรามันแข็งไงครับนะครับ ข้อดีของไก่โง่คือไก่มันจะแข็งมันโดนเสริมโปรตีนมาเยอะนะครับนะ มันก็จะแข็งในตัวของมันนะครับถ้ามันทนได้คือมันแข็งนะครับแล้วเราก็เปรียบตีช่วยมันเอานะครับ ไก่ประเภทเนี้ยผมตีเงินหมื่นเยอะแยะนะเพื่อนพี่นะครับ นะครับ ลำมันโหดไอ้พวกเนี้ยนะครับเนาะไก่โง่ๆมันจะดีลำมันโตนะครับนะ เหมือนกันไหมพี่นะครับเล่นพระไม่ต้องจำเป็นต้องแพงนะครับเนาะ หลักร้อยหลักพันก็เล่นได้เขี่ยกองเขาก็ส่งลูกเรียนปริญญาเยอะแยะนะครับนะเพื่อนพี่นะครับ อยากให้มองที่ของนะเพื่อนพี่นะครับมองที่ของเป็นหลักนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเนาะก็ พอหอมปากหอมคอนะเจอกันนะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆพี่แล้วกันนะครับเนาะกดติดตามช่องให้ผมกันด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจให้กันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ